ผมพูดไม่เก่งจึงแต่งเป็นเพลงด่าเจ้า ว่าเจ้านั้นชี้เอาและแต่งด่าเจ้า สักหน่อย ตระกูลจักรีตระกูลอัปรีมันจ้องจะคอย แต่งตั้งกันมาคงกินกันมาก็ไม่ใช่น้อย ประเทศมีเจ้าไทยเมียเล็กเมียน้อยก็มากมี อัปรีทุกอย่างผ่านเงินมาสร้างเวียงวังมากมาย เห็นแล้วมันช่างเจ็บใจ มันผ่านคนไทยจนปีปน ตระกูลเฮงสวยเอื้อเจ้าสัวรวยกันทุกคน ตระกูลอัปรีตระกูลกาลีคือมหิดล คนไทยต้องสับสน โดนภูมิพล หลอกมา ผมพูดไม่เก่งจึงแต่งเป็นเพลงให้ฟัง ใช่ผมจะอยากดังแค่เล่าให้ฟัง ทุกคน ว่าต้นจักรีมันก็บ้าหีกันทุกคน ต้นความจันไรทำให้คนไทยต้องอับจน คือต้นตระกูลมหิดล ไอ้ภูมิพล หลอกลวง
เออ
อัปรีทุกอย่างผ่านเงินมาสร้างเวียงวังมากมาย เห็นแล้วมันช่างใจหายมันผ่านคนไทยจนปีปน
ตึง
ตระกูลเฮงสวยเอื้อเจ้าสัวรวยกันทุกคน ตระกูลอัปรีตระกูลการีคือมหิดล คนไทยนั้นสับสน โดนภูมิพล หลอกเอา ผมพูดไม่เก่งจึงแต่งเป็นเพลงให้ฟัง ใช่ผมจะอยากดังแค่เล่าให้ฟัง ทุกคน ว่าต้นจักรีมันก็บ้าหีกันทุกคน ต้นความจันไรทำให้คนไทยนั้นจนแสนจน คือต้นตระกูลมหิดล ไอ้ภูมิพล หลอกลวง